สวัสดีจ้า วันนี้จะ ยายคำปิ่นจะมา ตัดไหล ของไหลเงินไหลนองทองไหลมาไปชำ แช่น้ำยาไอ้นั่นแช่น้ำยาเร่งราก กับปูน ปูนกินหมาก ปูนแดงจ้ะ เราตัดเขาออกมาจากแม่เขาแล้วเราก็ต้อง แช่น้ำไปเลย ก็จะได้ดูดน้ำต่อไปเรื่อยๆ พวกไหลเงินไหลมาเนี่ยเขาชอบน้ำจ้ะ แน่ ให้เขาเกิดใหม่ ตัดออกหมดเลยไหลเขาน่ะ ต้นอย่างนี้ก็ตัดออกเลย ตัดตรงนี้เลย นี่เขากำลังจะออกใหม่อยู่นี่ ได้แล้วจ้า แล้วเราค่อยไปตัดเป็นเป็นท่อนอยากได้ท่อนขนาดไหนก็ตัดอีก ปล่อยให้เขาแตกออกมา ตัวนี้ก็จะตัดเหมือนกัน อึ๊บ ไม่ไม่ชอบให้ไหลเขายาว ตัดเสร็จเรียบร้อยแล้วจ้ะ แล้วเอาไอ้นั่น เอาน้ำมาลดบำรุงเขาไหม ให้เขาแตกใหม่ ตัดออกหมดเลยนะยายคำปิ่นไม่ให้เหลืออะไรเลยเหรอ เอาไว้ให้เขาเกิดใหม่มั่ง ได้เยอะแล้ว มันไหลมาสายเขียวจ้า จบคลิปแค่นี้ก่อนนะคะเดี๋ยวจะ ไปปักชำไหลก่อนจ้า สวัสดีค่ะ